การที่เราเจ็บปวดหรือผิดหวังในความรัก หลายครั้งไม่ใช่เพราะความรักไม่ดี แต่อาจเป็นเพราะความคาดหวังและการยึดติด สิ่งหนึ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลย คือหัวใจของคนอีกคนหนึ่ง ลองลดการคาดหวังลง แล้วเลือกที่จะรักกันแบบเป็นกำไรให้ชีวิตของกันและกัน ไม่ใช่รักเพื่อฝืน ไม่ใช่รักเพื่อแบก แต่เป็นรักที่อยู่แล้วมีความสุข และเติบโตไปพร้อมกัน ภาพรวมความรักของชาวราศีมีนในสัปดาห์ปลายปี ต่อเนื่องต้นปีใหม่นี้ ถือเป็นพลังงานที่ดีและมั่นคงมาก เป็นช่วงที่หัวใจมีทั้งพลังในการสร้างความรัก และมีความพร้อมทางอารมณ์ ในการดูแลความสัมพันธ์อย่างจริงจัง การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่และเป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีมีน ผมนายจันเจ้า จากพยากรณ์แห่งแสงดาว วันนี้เรามาดูดวงความรักประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม 2568 ถึง 4 มกราคม 2569 โดยผมได้เปิดไพ่ให้ 3 ใบ ได้แก่ The Magician ราชินีเหรียญ และ The Hierophant ไพ่ใบแรก The Magician เป็นไพ่ของพลังการสร้าง การดึงดูด และการเริ่มต้นจากความตั้งใจของตัวเอง ไพ่ใบนี้บอกว่า ความรักของชาวมีนในช่วงนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการเลือก การสื่อสาร และท่าทีของคุณเอง คุณมีพลังมากพอที่จะสร้างความรักในแบบที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ หรือการปรับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ให้ดีขึ้น ไพ่ใบที่ 2 ราชินีเหรียญ เป็นพลังของความมั่นคง ความอบอุ่น และการดูแลกันในชีวิตจริง ไพ่ใบนี้สะท้อนว่าความรักของคุณไม่ได้อยู่แค่คำพูดหรือความฝัน แต่เป็นความรักที่จับต้องได้ ใส่ใจกันในรายละเอียด ดูแลกันทั้งทางใจและทางชีวิต คนโสดมีโอกาสเจอคนที่จริงใจ มั่นคง และพร้อมดูแลกันระยะยาว คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะนิ่งขึ้น อบอุ่นขึ้น และรู้สึกปลอดภัยมากกว่าเดิม ไพ่ใบสุดท้าย The Hierophant เป็นไพ่ของคุณค่า ความเชื่อ และความสัมพันธ์ที่จริงจัง ไพ่ใบนี้บอกว่า ความรักของคุณในช่วงนี้ มีแนวโน้มพัฒนาไปในทิศทางที่มั่นคง ถูกต้อง และได้รับการยอมรับ อาจเป็นความสัมพันธ์ที่วางแผนอนาคต มีการตกลงกันอย่างชัดเจน หรือเป็นความรักที่อยู่บนพื้นฐานของศีลธรรม ความเคารพ และความเหมาะสม เมื่อรวมทั้ง 3 ใบเข้าไปกัน ความรักของชาวราศีมีนในสัปดาห์นี้คือ การสร้างความรักด้วยตัวเอง การดูแลกันอย่างมั่นคง และการเลือกความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าในระยะยาว คุณไม่ได้รักด้วยความฝันลอยๆ แต่รักด้วยความตั้งใจและความรับผิดชอบ นี่คือช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความรักที่จริงจัง อบอุ่น และปลอดภัยกับหัวใจ หากคุณลดความคาดหวังที่เกินควบคุม แล้วเลือกความรักที่เป็นกำไรให้ชีวิต ความรักนั้นจะอยู่กับคุณได้นานอย่างมั่นคง ก่อนจากกัน อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กัน หรือบอกผมหน่อยว่าคุณอยากทราบคำทำนายเรื่องอะไรเพิ่มเติม อยากให้ผมปรับปรุงอะไร ผมอ่านทุกคิดเห็นของเพื่อนๆเสมอครับ